อัวว่าอัวออกไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ลือกับป่าลือจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเพราะอัว
มันไม่เกี่ยวกับคุณหยงหรอกครับ คุณหยงจะอยู่หรือไม่อยู่ ป้าก็ไม่เคยมองว่าอ้วดีอยู่แล้ว อ้วนี่แหละแกะดำตัวจริง อ้วเป็นลูกซวยของป้า คุณหยงยังดีกว่าอ้วเยอะ ถ้าคุณหยงไปจากที่นี่ ป้าก็จะยิ่งมั่นใจว่าความคิดของตัวเองถูก อ้วเชื่อว่าคุณหยงคงไม่อยากให้ใครมองคุณหยงแบบนั้น
อัวไม่สนหรอกใครจะมองไงก็ช่างอัวจะไป
ถ้างั้นอ้วก็จะตามไปด้วย ป้าก็ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่าอ้วเนี่ยชอบกับคุณหยง
นี่มัน
แล้วอ้วก็จะโทรไปบอกเถ้าแก่ช้างด้วยว่าคุณหยงอยู่ที่ไหน
ลืด
ไปเก็บเสื้อผ้ามาสิครับ อ้วจะได้ไปโทรศัพท์ที่บ้านผู้ใหญ่ ตกลงจะอยู่ต่อหรือจะไปครับ
หรือเอาชนะอัวได้ไม่นานหรอก ทำไมปลาลือถึงเรียกลือว่าอาจูอะ
คือ อัวมีสองชื่อนะครับ
ทำไมมีสองชื่อ
อัว ชื่อจริงว่าธีรเดชชื่อเล่นชื่อว่าอาจูครับ คืออัวไม่ชอบให้ใครเรียกว่าอาจูนะครับ คือชื่อมันคล้ายผู้หญิงไปหน่อยครับ
ใจก็แค่ก้อนเนื้อจะสู้อะไรจะไหว รักจงได้เมตตาปราณี รักเจ้าพาเข้ามาก็ช่วยตักหรือไม่ หวานจงช่วยบอกฉัน
ละเสร็จแล้วยกไปตั้งโต๊ะได้เลย
โอ๊ย ยิงมาล่ะ
ก็คนอารมณ์ดีจะให้หน้าบึ้งหรือไงครับ
อัวไม่ได้อยากอยู่หรอกนะ แต่มันเสียรู้พวกเจ้าเล่ห์
กับข้าวเสร็จพอดีเลยเฮีย อร่อยไหมเฮีย เนี่ยอันหนูตังหยงนะ อีทำกับมือเลยนะ
ไอ้ยาแฮะ มีน่าโลกชาติมันเหมือนกินก้องกวกเลยอย่างเงี้ยเจี๊ยบอล่อ โอ้ไม่กินละว่ากลับไปนอนดีกว่า
ห้องนี้นะค่อยยังชั่วนะ เมื่อวานนี่พอรู้ข่าวว่าลืมมานอนห้องอนาถานี่นะ เล่งเอาโอ๊กเก็กซิมไปเลยนะ
อัวอยู่ห้องอนาถาก็ดีแล้วจะให้อัวมาห้องพิเศษทำไมเนี่ยเปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆนะ
ลือนี่งกไม่เข้าเรื่องนะอาฉาง
พวกเราเนี่ยนะคะเป็นยิ่งกว่าคนในครอบครัวเดียวกันซะอีกนะคะเฮียฉางเฮียเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของอาเพ้งที่ต้องดูแลเฮียให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบใจ โอ้ขอบใจพวกลือมากนะ
เรื่องค่าผ่าตัดนะแล้วเรื่องใช้จ่ายทั้งหมดลือไม่ต้องกลัวว่าจัดการเอง ลือมีหน้าที่อย่างเดียวนะอาฉางนะรักษาตัวเองให้หายก็พอ
ไม่ได้หรอก แค่นี้โอ้ก็เกรงใจที่จะแย่อยู่แล้วนะ จะให้ลืมมาออกเงินแทงโอ้อีกอะ ไม่ไร
ไม่เอานะ ลืออย่าพูดคำว่าเกรงใจอีกต่อไปนะ ถ้าลือพูดนะ ถือว่าลือดูถูกน้ำใจว่า นี่ ระหว่างเราสองคนเนี่ย จะมีคำคำนั้นอีกเหรอ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่นะ มันเล็กน้อยสำหรับอ้ว เพื่อนต้องช่วยเพื่อนฮะ แค่นี้มันเล็กน้อยช้าง
คิดมากโอ้ขอบใจพวกลือจริงๆ ว่าเกรงใจอากงอีที่สุดแล้ว มาเมืองไทยได้ก็เพราะอี ตั้งตัวได้ก็เพราะอี เจ็บป่วยอีก็ต้องเดือดร้อนอีก ถ้ามากกว่านี้นะ ว่าจะรู้สึกตัวเองว่าเป็นปลิงมากกว่าคงแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะ อั๊วขอบอกเลยนะ ห้ามบอกอากวงหรืออาหลา เรื่องที่เราเป็นหนี้เสี่ยเดชาโดยเด็ดขาด
แต่ตอนนี้เรากำลังเข้าตาจนนะป๊า เงินแค่นั้นน่ะมันก็เล็กน้อยสำหรับอาแปะกวง ทำไมเราไม่ขอยืมก่อนแล้วค่อยผ่อนคืนทีหลังก็ได้ป๊า
ไม่ได้ หรือคิดว่าอากวงอีจะยอมเหรอ อีก็ต้องรับใช้หนี้แทนเราอีกตามเคยอ่ะ ถ้าต้องให้อั๊วยืมเงินอีอีก อั๊วยอมเลิกทำงิ้วเลยดีกว่า
อั๊วเห็นด้วยกับป๊านะ คนเราถ้าต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอด มันก็ไม่มีศักดิ์ศรี ยิ่งเขาดีกับเรามากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องเกรงใจเขามากเท่านั้น ไม่ใช่ฉวยโอกาสเอาประโยชน์จากเขาไม่รู้จักจบจากสิ้น
มันต้องอย่างนี้สิ ถึงกับสมเป็นลูกชายของอั๊ว
ม้า
ลือก็รู้ว่าอั๊วน่ะแล้วแต่อาปาลือ อย่ามาขอความช่วยเหลืออั๊วเลย
เป็นไงว่าไม่มีใครค้างอั๊วนะ อันนั้น ถ้าลือยังเคารพยำเกรงอั๊วอยู่ ก็ขอให้ปฏิบัติตามคำสั่งอั๊วด้วย
ค่ะป๊า
อาหลง อั๊วอยากกลับห้องแล้ว
ครับ
ฮัลโหล
อ่ะแปะ
เรื่องมายุ่งของเขาทำไมวะ
ก็ว่ากำลังจะ
อาศัยบ้านเขาอยู่นะ หรือต้องรู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวสิไม่ใช่จะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างนี้ก็ไรนะ
ว่าทำที่ตักน้ำรดแปลงผักให้เขาอยู่นะแปะ
เป็นผู้หญิงแล้วไปยุ่งกับเรื่องของผู้ชายเขาทำไม ไม่เข้าท่า